อ้าวจะเอาไปปล่อยแล้วนะ ตัวเมื่อคืนนะคะ ที่จับได้กลัวแมวกัดหมากัดเขาแต่ว่าดุมากเลยน่ะ จับไปปล่อยไม่ได้ทำอะไร อืมเห็นไหมคะเขาดุมากเลย แต่เหมือนขาเขาจะเจ็บข้างหนึ่งนะคะ เมื่อคืนเขามาเข้าบ้านตอนดึกก็เลยยังไม่ได้เอาไปปล่อยแถวนี้หมาแมวเยอะกลัวกัดเขา มีพองตัวอีกจะเอาไปปล่อยไม่ได้ทำอะไร ดุดุมากเลยดูสิ อืม ร้องแบบนี้เดี๋ยวโดนหมากัดนะหมาเขาเยอะ หมาแถวข้างบ้านเยอะเลย ไปไหมจะไปปล่อยไปไหม ดูค่ะ จะจับเขาเขาดุเขาดุเขาจะกัด จะเอาเขาไปปล่อยนะคะเนี่ยเดี๋ยวปล่อย เอาเอา มันจะกัดแม่เห็นไหม เดี๋ยวเอาไปปล่อยแล้วนะคะ